โอเคนะผมก็สวัสดีด้วยเรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkan Battle อีกรอบหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้เรามาทำการรีวิวตัวละครสายฟรีหนึ่งตัวที่แบบว่า ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วใช่ไหมน่าจะมีแหละแต่ว่าถ้าใครแบบเผลอไปขายทิ้งหรือว่า เอาไปอัพเป็นปุ๋ยให้ใครก็ถือว่าพลาดไปแล้วกันเพราะว่าตัวมันแจกฟรีแล้วมันแจกมาจำนวนหรือเป็นจำนวนที่จำกัดนะครับ14ตัวซึ่งมันแจกมาเนี่ย มันแจกมาแค่นี้จริงๆแล้วมันจะไม่มีให้แลกนะครับมันจะมีให้แลกเหมือนตอนช่วงแบบกิจกรรมใหญ่ๆอย่างเช่นอย่างเงี้ย อันนี้คือกิจกรรม5ปีจะไม่มีให้แลกมันจะมีแค่เราได้อย่างเดียวเราแค่เก็บมาอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะได้จาก mission หรือว่าพวก login ตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบไม่ได้เอาไปขายทิ้งหรืออะไรสักอย่างนะ จะได้มาประมาณ14ตัวนะครับแนะนำห้ามขายทิ้งนะใครยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยเนี่ยห้ามขายทิ้งนะแต่ถ้าใครแบบทำอะไรไปแล้วก็ตามมีตามเกิด <laughs> ถือว่านั่นแหละนะถือว่าพลาดไปละกันตรงนี้มันก็พอเล่นได้โอเคระดับหนึ่งเลยตอนนี้เก่งมากนะครับแตกต่างจากตัวละครที่แจกฟรีตามปีต่างๆมากมายเลยอันนี้จะเก่งขึ้นมามากเลยนะครับ นะก็ผมเนี่ยทำมา4ทางเรียบร้อย 100% นะครับก็ status อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันตัวละครแจกแบบแจกมันจะเป็นอย่างนี้แหละ status มันจะน้อยนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่า status มันจะมีแบบจำนวนเลข5เยอะกว่าเขานิดนึงเพราะว่าเป็นแบบเหมือนเกมเขาจงใจเพราะเป็นเฉลิม5ปีก็เลยมีเลข5ทุก status เลยอย่างเช่น HP ก็มีเลข5 ATK ก็มีเลข5 Defense ก็มีเลข5นะมีเลข5หมดเลยนะฮะประมาณนั้นนะครับโอเคมาซึ่งผมไปเล่นทีมของ Realm of God นะครับแล้วเบจิโต้5 ปีเบจิต้า5 ปีมาอยู่อีกแล้วเห
Oh shit.
รอ
Here we go again.
นะอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะเว้ยอย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งงอนกัน <laughs> นะอยากเล่นไงผมจะเล่นให้มันนั่นเลย หาย <laughs> ยากมานะครับ ก็เล่นในด่าน Infinite นะเป็นด่านแรกมาลองมือเฉยอู้แล้วเปิดมาโคตรดีลิงก์ครบ sup ครบเลยนะฮะนี้ มาดู skill ดีกว่ามันทำอะไรได้บ้างมาพูดถึง skill มันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องการเล่นทีหลังนะครับ skill นะผู้นำนะครับนำให้กับ Realm of God นะครับผมคีบวก5คีบวก5นะ คีบวก5นี่มีใครในเกมที่ทำได้ขนาดนี้ไหมคีบวก5นะเว้ย <laughs> คีบวก5นี่คือแบบ เยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งคีบวก5ปกติจะคีบวก4นะอันนี้โหโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ทุกอย่างบวก 55% อ่ะฮะพอนำได้แบบ ไม่ได้หรือหวือหวามากนะก็พอนำได้อะมันยังนำได้ไง 50% นะ 55% ยังนำได้อยู่นะครับ ก็คือไป Realm of God แล้วก็ต้องมีตัวละคร5สี เป็นตัวละครประเภท Realm of God 5สีนะ Realm of God 5สีเท่านั้นนะครับต้องเป็น5สีด้วยคือต้องแบ่งสีห้ามสีซ้ำกันนะนั่นแหละก็จะนำเป็นคีย์บวก5แล้วก็ 55% นะ ผมชอบใจตรงคีย์บวก5แหละนะ ATK Defense 55% ไม่เท่าไหร่นะคีย์บวก5แปลกมากนะฮะโอเคแล้วก็ต่อไปเป็นท่าไม้ตายนะครับไม้ตายจะเพิ่ม Defense ประมาณ 30% ไม่ก็ 25% นะครับเพิ่มประมาณ5 turn นะ stack ได้5 turn ก็คือสามารถ stack ได้5 turn สูงสุดเลยก็จะทำการเพิ่ม Defense ให้มันหนาขึ้นเรื่อยๆภายใน5 turn นั้นเป็นอะไรที่ดีนะเป็นตัวละครที่ Stack defense ได้แต่ว่า stack ได้แบบไม่ได้สูงสุด99 turn นะมันได้แค่5 turn เท่านั้นแต่ว่ามันก็เป็นตัวละคร stack defense ได้ก็ถือว่าดีแหละจะได้เอาไปรับในด่านยาวๆก็พอโอเคด่านแบบประมาณด่านสั้นๆกลางๆถึงด่านยาวๆก็พอรับตีนได้ประมาณหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวมาลองดูอีกทีหนึ่งในเกมจริงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ passive skill นะผม passive ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเลข5เยอะมากเลยนะครับ ATK Defense บวก 55% ตั้งต้นนะครับแล้วก็มีโอกาสไม่ใช่แล้วก็จะบวก ATK อีก 55% นะครับเมื่อเก็บลูกแก้ว5ลูกหรือว่ามากกว่านะครับก็คือลูกแก้ว5ลูกหรือมากกว่าอย่างน้อยก็5ลูกกันเนาะจะได้ ATK เพิ่มอีก 55% นะครับแล้วก็ไม่หมดนะยังมี buff ต่อนะครับบวก ATK อีก 55% เมื่อทำการโจมตีไม้ตายนะก็คือจะบวกเพิ่มแบบเยอะมากตั้งต้น ATK Defense 55% เก็บลูกแก้ว5ลูกขึ้นไปหรือ5ลูก 55% ตีไม้ตายอีก 55% โคตรแรง แรงนะเว้ยอย่าดูถูกนะเดี๋ยวรอดูจริงอีกทีนึงคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่มาให้นะ แล้วก็ลิงก์ก็ตามนั้นนะครับลิงก์กับพวก God ทั้งหลายแหละซูเปอร์ไซย่า Warrior God แล้วก็ Glory Power นะครับมีคำหาไม่ห้าด้วยแต่ว่าไม่ได้บวกอะไรมากเท่าไหร่นะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะ ก็เล่นทีมเดียวก็อย่างผมพูดไปนะครับมา ลุยเลย defense ตั้งต้นมา 46,000 นะอันนี้คือไม่ได้ stack สักรอบเลยก็คือจะเพิ่มมาน้อยหน่อย นะครับ ลูกแก้ว5ลูกเหรอ5ลูกต้องอย่างนี้ดิ5ลูกมาโชว์ไปเลย turn แรกนะครับโกคูบู5ปีตัวแจกฟรี turn วัน นะฮะมี support จากท็อปโปมาด้วยนะฮะ ท็อปโปนี่ sup 35% นะแล้วก็ลิงก์กับเบต้าก็อดอีกลิงก์ได้ดีด้วยนะลิงก์เบต้าก็อดเนี่ยลิงก์3ลิงก์เลยนะครับ มาหนักๆเน้นเนื้อ1,400,000นะเว้ยมาดิ ตัวแจกฟรีอ่ะ <laughs> นะตัวแจกฟรีอ่ะแจกฟรีตามปีนะปกติมันจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับนะ แนะนำทำเก็บไว้นะเว้ยอย่าเอาไปขายทิ้งหรือเอาไปทำอะไร มั่วซั่วไม่เอานะ ทำเก็บไว้เลยนะแนะนำให้ทำไว้เลยนะทำ100%ไว้เลยจะดีมาก ถือว่าเป็นตัวระลึกแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่แบบมีให้ฟาร์มฟรีได้ทุกเมื่อเข้าใจไหมมันเป็นตัวละครแจกตามปีนะครับอย่างเช่นในโอกาสอย่างเงี้ยก็มีตัวละครพวกตัวละครตามปี3ปี4ปีนะครับหรือ2ปี1ปีก็วนมาให้เราแลกใช่ไหมล่ะก็คือจะวนมาให้เราแลกในเมื่อกิจกรรมใหญ่ๆเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีกิจกรรมใหญ่ๆมาก็จะไม่มีให้เราทำให้เราหาได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ทำเก็บไว้เลยนะครับจะดีมาก แบบอย่างน้อยก็เก็บไว้สักตัวนึงอ่ะตัวของกี่ปีก็ได้นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะถ้าใครแบบว่า เป็นสายสะสมก็ห้ามพลาดเลยมัน อันนี้คือมันสะสมได้แล้วก็มันเก่งด้วยนะ <laughs> เล่นจริงได้ด้วยนะได้ทั้ง2อย่างเลยครับได้ความสะสมแบบ เป็นสายคอลเลกชันนะเนาะแล้วก็แบบ ตีแรงด้วยนะฮะอย่างที่เห็นเลย มันไม่ได้มีดีแค่ตีแรงนะมัน stack defense ได้นะครับเดี๋ยวดู defense เท่าไหร่ตอนนี้ 56,000 แล้วนะขึ้นเด้งมา10,000 กว่านะครับโอเคถือว่าเฟี้ยวเงาะ แล้วก็แบบนี้5ลูกเหมือนเดิมแต่ว่าข้อเสียก็คือต้อง5ลูกแหละก็คือต้องพยายามเก็บให้ได้5ลูกมันจะต้องแบบ มันก็ต้องแย่งลูกแก้วคนอื่นหน่อยนะถ้าอยากให้มันตีแรงนะครับ แต่ถ้าแบบไม่ได้จริงก็พอตีได้โอเคอยู่เพราะมี buff อีกจากการโจมตีไม้ตายอีก 55% ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ 1,200,000 นะ no support นะครับ ตีแรงนะเนี่ยเฮ้ยตีแรงนะเว้ย1,200,000แบบ no support นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ผมอัพเบิลให้เขานำ20เลยนะอัพเบิล20แล้วก็ critical อัพมาแค่6นะครับเพราะว่าเป็นสายเบิลน่าจะโอเคเพราะว่าจะได้ stack defense เพิ่มขึ้น ผมเน้นมา stack defense ไงมาแบบเน้นให้มันเพิ่ม defense เร็วๆอะไรเงี้ยนะภายใน5 turn จะได้แบบ stack ได้สูงสุดนะครับ แต่อย่างว่ามันก็ได้แค่5 turn นะอันนี้นะครับก็ต้อง พยายามให้มันได้ไม้ตายเรื่อยๆทุก turn นะจะได้แบบ defense จะได้แบบคงที่หน่อย จะได้แบบหนาๆคงที่นะฮะ โอเคทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากข้ามไปได้เลยนะครับ ปีโต้5 ปี <laughs> นะหลอนหน้าหมดแล้วเนี่ยเล่นมันรู้สึกเล่นเยอะแล้วหลอนหน้าไงไม่รู้ชอบกลนะแต่แม่งเก่งจริงต้องยอมรับนะครับ นี่โอ้โหพอเบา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 ตายนะคุณลินตายนะโอ้โหเปิดมาก็ตายเลยนะครับเรียบร้อย ไม่ตายนิดเดียวโอเค <laughs> เรื่องนิดเดียวโอเคนะ นี่กัน1,600,000ไปตี ไม่รอดคุณลิน ทะลุมิติร้องอ้าปาก เรียบร้อย โอเคนะครับมาเสียดายนะ turn นี้เป็น turn สีแดงนะเมื่อกี้นะถ้าโกคูบูมาอยู่ก็จะตีชนะธาตุได้ ผมเน้นให้มันแบบเอามาเน้นตีชนะธาตุเฉยๆไงเอามาเน้นแบบเจอกับ phase สีแดงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะได้แบบก็เลยเน้นอัพเบิลไปเลยอัพเบิลนำไปเลยเลยเน้นอัพเบิลนำไปเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือเน้น ให้มันแบบชนะธาตุอย่างเดียวเนาะเน้นแบบเกมแบบอย่างเงี้ย แล้วเป็นอะไรคือ ลูกแก้วไม่พอ เรื่องลิงก์คีไม่ดีเหรอวะเรื่องลิงก์คีมีไหมมีอยู่นะ Shocking Speed ก็มีนะมี2ลิงก์เลยนะครับ แต่ว่าเรื่องลิงก์คีในที่ผมจัดมาเป็นดูโอนี่คือไม่มีไงเบจิต้าไม่ได้มี Shocking Speed ใช่ไหม ถ้าจะเป็นโกคู God ตัวสีฟ้าจะดีกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่ามันจะไม่เก่งเท่าเบจิต้า God ไงนั่นแหละก็ต้องแลกกันไปนะ ยังไงดีเนี่ยไม้ตายเหมือนจะไม่ เหมือนจะได้ไหมได้ไหม5ลูกโอเคได้อยู่ว่าหาทางจนได้สวยงาม นะครับทำไมไม่ต้องไม่ตายปล่อยไป นะฮะ ถ้าลิงก์กับพวกโกคู God ไอตัวสีฟ้าหรือไม่ก็ตัวสีแดงอะไรเงี้ยจะดีกว่านะครับเพราะว่ามีลิงก์ของผมอย่างเช่นแบบ Shocking Speed น่าจะมีอยู่จะได้แบบได้คีง่ายๆนะบางทีก็แบบไม้ตายไม่ได้ไง แต่ถ้าคุณเก็บลูกแก้ว5ลูกเงี้ยคุณได้ไม้ตายแน่ๆแล้วนะ5ลูกนะครับ ไม่สิเฮ้ย critical เฉยเลยโอ้โหอัพมาแค่6ติดทั้งนั้น <laughs> สวยดินะ ก็เรียกว่าไงเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ชิบหายแล้วจำไม่ได้ <laughs> ก็คือ Shocking Speed พูดถึงเรื่องลิงก์ใช่ไหม พูดถึงเรื่องเก็บลูกแก้วถ้าเก็บลูกแก้ว5ลูกจะได้มันจะขาดคีเดียวเพราะว่ามัน ลิงก์คีมันแบบถ้าเกิดว่าไม่ได้นับลิงก์คีเลยนั้นก็คือจะขาดลูกแก้วแค่ลูกเดียวนะครับ ก็ต้องแบบ หาทางกันหน่อยนะเรื่องการได้ไม้ตายให้มันเนี่ย แล้วเปิดมาแบบนี้โอ้โหสบายแล้ว สบายแล้วชินทางสบายแล้วไปดีนะชินทาง ไปดีมาดีเด้อ ชินทางเจอกันโลกหน้า ไม่น่ารอดแล้วล่ะจริงนะ นี่คือ My Boy ไงล่ะ 5 ปี ขบวนการ 5 ปี มา Omega Phoenix Bolts เรามี 2 ตัวใน turn โอ้ยเลือดเหลือ 1อีกแล้วเลือดเหลือ 1แล้วไอ้ห่าดูเลือดมันดิเมื่อกี้เลือดเหลือ 1จริงนะเมื่อกี้ไม่ได้โม้แล้วแบบ1แบบ1จริงๆอ่ะ จะลดสุดแบบจะสุดอยู่แล้ว มันสุดแล้วเว้ยแต่แม่งเหลือเลือดไว้ให้ใครไม่รู้เหมือนกัน เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมเจอบ่อยมากไอ้ห่าเมื่อกี้แม่งนิดเดียวไอ้ห่าแบบเหมือนจะหมดหลอดแล้วไม่หมดนิดเดียว กวนตีน มา defense 92,000นะเว้ยเกือบแสนแล้วนะถ้ามันเบิ้ลบ่อยๆอ่ะ ถ้ามันเบิ้ลบ่อยนะครับแบบเบิ้ลแบบ1 turn เบิ้ล1รอบจะได้ stack defense เพิ่มไปอีกภายใน turn นั้นก็แบบถึกขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแม่งดีมากเลยนะ มา ก็มาลุยต่อเลยนะครับ5ลูก5ลูก5ลูกแบบนี้ ต้องแบบนี้สินะ5ลูก แบบนี้โอเค1 2 3 4แต่ว่าไม่ได้ไม่ตายนี่หว่าลืมไป ต้องแบบไหนดีวะ ลูกแก้วม่วงไหลลงมาไหมโอเคดี5ลูกครบ ตีแรง <laughs> นี่ผมเก็บ5ลูกทุก turn เลยเนี่ยแต่ถ้าเก็บแบบแค่ได้ไม่ตายแต่ว่าไม่ครบ5ลูกอาจจะตีเบาลงมาหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ลูกแก้วแล้วด้วยนะ ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะฮะ แต่ก็ดีอะถ้าเกิดว่าเก็บ5ลูกได้ก็เก็บแนะนำให้เก็บมันจะได้ตีแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าบางจังหวะที่แบบไม่ต้องตีแรงก็ได้อย่างเงี้ยก็เก็บให้มันครบไม่ตายก็พอแล้วนะ 1.4 ล้านนะจะ 1.5 ล้านแล้วฮัลโหลเบิ้ลไหม เอ้ยเบิ้ลไปอีกไม่ตายนะครับ defense เพิ่มไปอีก โคตรฟรี critical ด้วยโอ้โหสุดยอด แม่งเก่งปะล่ะเก่งนะเนี่ย แจกฟรีโดยที่ไม่ต้องเอาไปฟาร์มหรืออะไรเลยมันแจกฟรีจาก mission หรือแจกจากอะไรเงี้ยแบบฟรีแบบจริงๆอ่ะที่แบบไม่ฟรีคือลูกแก้วลูกแก้วผมหมดตูดมากตอนนี้ ไม่หมดทุกสีเลยลูกแก้วไอ้ห่า5 ปีนี่หมดทุกสีนะครับบอกเลยผมยอมรับตรงๆ ก็ต้องยอมมันต่อไป <laughs> เมื่อกี้แม่งตีเบิ้ล2รอบนะครับโคตรเฟี้ยวเลยนะเมื่อกี้ อย่างนี้เห็นเลยว่ามันเก่งมากนะครับ ตีหลักล้านอ่ะ ห้ามดูถูกนะเว้ยแล้วนี่คือ support แค่ตัวเดียวถ้าผมจัดตำแหน่ง support มา2ตัวนะแบบจัดทีมดีๆอ่ะจัดแบบทีมอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบว่ามี support เยอะๆอ่ะ อย่างเช่น support 2ตัวแล้วลิงก์ด้วยกันได้ดีมากแล้วอะไรเงี้ยโอ้โห2 ล้านก็ถึงผมพูดเลย2 ล้านก็ถึงไม่อยากจะอวยเท่าไหร่แต่2 ล้านถึงแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น นะพูดเลยว่าถึงแน่โอ้โหคุณลุงมิกาโลกูตายเรียบร้อย ไป เป็นม่องเท่งในต้นหมอกกระแตตุยไป <laughs> โอเคนะอยากเจอ phase สีแดงเร็วๆเนี่ยจะได้แบบให้โกคูได้ show off หน่อยเนี่ยไอโกคูบูเนี่ยไม่ได้โชว์เลยนะ โอเค5ลูกเหมือนจะไม่ได้อีกลิงก์กับกีตาร์แล้วแม่งชีวิตทรหดเหลือเกินไอ้ห่าเอ้ย ลิงก์ไม่เคยจะ มันช่างน่ากลัว1 2 3 4 5แล้วลิงคีไม่ได้ด้วยนะฮะแบบนี้โอ้โหสวยแล้ว <laughs> defense เท่าไหร่ defense 94,000นะอันนี้เมื่อกี้ติดเบิ้ลไป2รอบใช่ไหม ไหมได้ไหม1 2ไม่ได้อีกโอ้โหมันติดลูกแก้วเนี่ย ไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรนะ ตามนั้นตามมีตามเกิดไป โอเคหวังว่าเบจิต้าก็จะไม่โดนตบตาย หวังว่าอย่างนั้น โอเคติดการนะครับ รอดตัวไป คือผมจัดคู่ลิงก์มาผิดนะ <laughs> คือลิงก์อ่ะลิงก์กับเบจิต้าก็มันลิงก์ ATK เต็มที่แต่ว่าลิงก์คีย์มันไม่ได้นี่หว่าผมก็ลืมดูไปนะนี้ ผมดูแค่ ATK ไง ก็อย่างที่เห็นนะลิงก์คีย์คือตามนั้นไม่ได้เลยนะ <laughs> ลิงก์คีย์ไม่เข้ากันเลยนะครับ ก็ต้องแบบ คือถ้าจะให้โกคูก็สีฟ้ามาก็แบบมันก็ไม่ได้เก่งไงใช่ไหมมันก็แบบพอเล่นได้แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าเบจิต้าก็อตนะครับได้แบบจัดให้สมดุลก็ควรจะจัดเบจิต้าก็อตหรือว่าตัวละครอื่นให้มันเก่งกว่านี้ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันลิงก์กับใครดีสุดนะโกคูก็อตเอ้ยโกคูบูตัวฟรีตัวนี้นะครับ ผมก็จัดมาให้ที่ผมเห็นนะที่ผมเล่นผมก็เจอปุ๊บก็ใส่ทีมอัดคลิปแม่งเลยนะ แบบทำปุ๊บเร็วเลยครับกูอยากอัดคลิปคลิปนี้อัดคลิปตัวละครนี้อัดแม่งเลยอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้มีหลักการมาก่อนนะคืออัดปุ๊บพูดเลยนะครับพูดแบบมั่วๆพูด <laughs> ตามนั้นแหละอย่างที่เห็น นะครับผมแล้ว turn นี้โอ้ยตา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 ยแล้ว คุณเบจิต้าไม่น่ารอดนะครับแบบนี้ support 2 support ตัวหนึ่งด้วยครับมี support แล้วก็5ปี time นะ4 ล้าน <laughs> ยังมาโชว์5ปีไม่เลิกนะโชว์ไปนะฮะโชว์ให้หนำใจเลย จะได้แบบ กลัวไม่ได้โชว์ไงโชว์ไปก่อน3 ล้านโอ้โคตรแรง สุดยอดพลังแห่ง5ปีนะครับผม2หนุ่ม5ปี เบิร์นอีกเอ้ย 1.9 ล้านโอ้โหดีขาดทีเดียวจะได้ไม่ตายใหญ่ละ 1.9 ล้านกับ ชนะธาตุทุกทางเรียบร้อยโคตรแรง โคตรชอบเลยว่ะไม่ตายโกจิต้า ผมชอบไม่ตายโกจิต้าร่างตอน12คีมากเลยนะแต่ว่าผมชอบ18คีมากกว่า โอเคมา5ลูกก็ไม่ได้เหมือนเดิมไอ้ห่าเอ้ย แบบนี้แล้วกันนะ มา ตัวข้างโหมด time defense เท่าไหร่ defense 75,000ลดลงมาแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ตีเลยไงเมื่อกี้จาก defense 90,000ลดมา 75,000แล้วโคตรเบา <laughs> โคตรลงมาแบบเปาะลงมากเลยนะนี่ ก็ต้องแบบพยายามให้มันตีทุก turn แล้วก็พยายามภาวนาให้มันเบิ้ลบ่อยๆจะได้แบบเพิ่ม defense นะฮะจะได้ stack ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือมันจะแบบว่า มันจะแบบยังไงอะ มันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณให้มันได้ไม่ตายบ่อยแค่ไหนแล้วก็จะเบิ้ลไม่ตายบ่อยหรือเปล่านะครับถ้ามันเบิ้ลบ่อยหรืออะไรบ่อยอย่างเงี้ยมันจะแบบ defense เพิ่มนะครับภายใน5 turn ก็ ถ้ามันติดเบิ้ล2รอบสัก5 turn นะแบบติดเบิ้ลสัก5 turn อะไรเงี้ย defense จะเพิ่มมหาศาลมากแต่ว่าโอกาสคงเป็นไปได้ยากนะ อย่างน้อยก็ภายใน5 turn ก็ติดเบิ้ลสัก 2-3 รอบอะไรเงี้ยมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดว่าอัพเบิ้ลมา20เหมือนผมอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสติดเบิ้ลเหมือนกัน นะฮะ1 ล้านโอ้ยตีเข้า1 ล้านไม่คิดดีคอนเลยนะ สุดยอด แต่มันตีมันโดคังโหมดนี่หว่าลืมไปมันใช้โดคังโหมด จะอวยให้หน่อยมันใช้โดคังโหมดนี่หว่าลืมขออภัย <laughs> นะ ตีเป็น1.2 ล้านครับผมเมื่อกี้ ใช้ได้ มา รู้สึกเหมือนกูไม่ได้มาโชว์เท่าไหร่นะโกคูบูเนี่ย5ปีไทม์มากกว่า <laughs> โคจิต้ากับเบจิโต้ครับของจริงแน่นอน ผมโคตรชอบเลยฮะเล่นแล้วรู้สึกชอบมากนะฮะยืนคู่กันแล้วแม่งเก่งมาก หล่อไม่พอยังมาเก่งนะแบบยืนคู่กันแล้วแม่งเก่งมากอ่ะ คือบอสถ้าจะหนีอะบอสถ้าจะแบบร้องไห้อะเจอหน้าปุ๊บร้องไห้เลยอ่ะแบบยอมอ่ะ ดูดิ ทั้งแบบ ฆ่ากูเถอะนะอย่าให้กูมายืนโง่ๆเลยนะอย่าให้กูมายืนกล้ามโตโง่ๆฆ่ากูเถอะเนี่ย 2,400,000 นะครับ โกจิต้านี่อาจจะเบาเพราะว่าไม่ได้ stack บ่อยนะ <laughs> เพราะว่าคลิปนี้ผมให้เบจิโต้มันตีคนเดียวหมดเลย ไม่ถึงมือโกจิต้าสักทีนะโกจิต้าแม่งไม่ได้ตีสักที นี่ได้ตีแล้วตายเรียบร้อย เฟดโกคูใช่ไหมสีฟ้าสีแดงใช่ไหมจะได้สีฟ้าชนะทางสักทีเยี่ยม มา คราวนี้ผมจะไม่ให้วิกต้าก้อยมาลิงแล้วปล่อยแม่งไป ลอยแพแม่งเลยแล้วกันผมจะให้ทัปโปะได้ไม่ตายก่อนนะครับ จะได้เพิ่ม NK เพื่อนอีก 25% ได้นะฮะแล้วก็นี่โกคูก็อต โกคูก็อตบ้านเลยโกคูบู defense 69,000นะครับ defense แม่ง ไม่ defense มันลดลงวะ <laughs> defense แม่งลดลงทุกเมื่อเลยวะฮะ นะไม่ได้ตีบ่อยไงอย่างที่เห็นนะแต่คือผมเคย defense มันเพิ่ม 90,000 ใช่ไหมล่ะเกือบแสนนะก็พอโอเคใช้ได้เลยนะฮะ โอ้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ 200,000 1,100,000นะครับผมเกือบ 1,200,000 เลยนิดเดียว ก็โอเคนะ ก็ตามนั้นน่ะ <laughs> นึกว่ามันจะตีแรงกว่านี้นะตี 1,100,000ก็โอเคอยู่ แต่เมื่อกี้ผมเก็บลูกแก้วครบ5ลูกป่าวะ ครบไหม เหมือนจะไม่ครบป่ะเหมือนเก็บครบประมาณ4หรือ5ลูกสักอย่างมัน5ลูกป่าวะ5ลูกดิ เดี๋ยวผมดูผิดหรืออะไรแล้วแต่ช่างมันแล้วกัน นะ นั่นแหละนะครับ ก็ ผมอาจจะเล่นไม่จบด่านนะบอกไว้ก่อนเลยอาจจะตัดคลิปจบก่อนนะเพราะว่าผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเปลืองพื้นที่ผมนะ <laughs> นั่นแหละบอกไว้ก่อน นะครับ โอเค ก็นั่นแหละโอ้ยจะตาย แม่งไม่ตายมารอบแรกตลอดเลยนะฮะบอสช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ชอบไม่ตายใส่ยัดหน้าช่องแรกตลอด เห็นแล้วหัวเสียนะฮะ ผมไปเล่นด่านบอลัสมา <laughs> ไปเล่นด่านบอลัสมาเล่นเอาบิโต้5ปีกับบิต้า5ปีแหละเล่นเฉยๆเล่นคนเดียวไม่ได้อัดคลิปนะแม่งตีไม่ตายดักหน้าตลอดทุกตัวทุก turn เล่นจนหัวร้อนนั้นตีดักหน้าตลอดเป็นโรคอะไรไม่รู้เหมือนกัน นะ โอเคนะครับ เอ้ยโอ้ จะฆ่าได้แล้วอะแรงมากเลยอะ สุดยอด แล้วก็ 1,600,000ครับ สามารถตัวเพื่อนนะอันนี้คือที่ผมมารีวิวนี่คือผมเล่นทีมแล้วก็อตนะ แต่ถ้าจัดทีมอื่นอย่างเช่นทีมโกคูแฟมิลี่หรือทีมอื่นที่มันอยู่ได้เนี่ยจะดีกว่านี้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์มันก็ดีเท่าๆกันนะอยู่ที่ทีมมากกว่าว่าคุณจะจัดมายังไง นะครับโอเคแล้วมา แบบนี้ก็สวยซิ5ลูกได้ใช่ไหม1 2 3 4 5แน่นอนอยู่แล้วได้แน่นอน จัดไปเลย มา อีกโย ไม่ดู defense เท่าไหร่ลืมดูขออภัยนะ แต่ตีไม่เข้านะครับเห็นไหมตีธรรมดาไม่เข้านะ 1,250,000ไอ้ยะ ตีไป700,000นะครับไม่เบิ้ลโอ้โหนั่นน่าจะเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยก็ดีนะ จะได้ show off บ่อยๆนะโอ้โหอุตส่าห์โชว์ไปช่วงแรกๆหายกิบเลยเงียบกิบเลยหลังๆมาเงียบเลย โอ้ยจะตายจะตายนะ ตายเหอะกูว่าน่าจะตายอย่างนี้ <laughs> นะฮะ ตายก็ถือว่าจบเลยแล้วกัน มาโชว์เฉยมันตีเท่าไหร่ นะครับ ก็คือจริงๆผมแนะนำให้อัพแบบอัพเบิลไม่ต้องบ่อยผมก็ไม่ต้องอัพเบิลเยอะผมก็ได้นะอัพเบิลสักแบบหลักแบบ ให้มันใกล้เคียงกับคีหรือว่าอัพเบิล15แล้วก็คีแบบประมาณ11อะไรเงี้ยป่ะ น่าจะได้เหมือนกันแบบนั้นนะครับ ลองดูแบบอัพแบบให้มันใกล้เคียงกันได้ไม่ต้องอัพเบิลตามผมหมดเลยก็ได้นะบางทีตายแล้วเรียบร้อยหาแม่ง ตีไม่ตายจากหน้าตลอดเลยเห็นไหม ตายว่ะ <laughs> อุตส่าห์จัดทีมดีๆตายเฉยเลยเล่นพลาดเองอันนี้ผมไม่ได้ใช้เทมด้วยแหละตาย นะครับ นะ นี่โกคูก็อต โกคูบูสิโกคูก็อตไปจำมาจากไหนเนี่ยฮะเห็นผมฟ้าเป็นผมสีแดงแล้วไงกูเนี่ยพูดมั่วหมดแล้วนะฮะ ก็ตามที่เห็นนะครับเป็นตัวละครแจกฟรีที่ น่าสะสมแล้วก็เก่งนะแล้วภาพ art ก็ดูดีดูเท่ด้วยนะเป็นสมกับ Dokkan Battle เลยนะ ภาพ art ของตัวฉลอง5ปี ก็มีดราก้อนบอล5ลูกนะครับ1 2 3 4 7ลูกสิมี7ลูก7ลูก7ลูกแล้วก็ ชูเลข5นะครับ เป็น art ที่ดูดีนะครับแต่ว่า status ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันสวยนะ ATK 9555 เลยนะครับแล้วก็ Defense ก็6795 คือ5มีลูกมี3อย่างก็มีลูก5เลยนะมี5หมดเลยนะฮะ ไอ้ skill ก็5หมดผู้นำก็5ไม้ตายก็5นะครับ stack defense 5 turn passive ก็ ATK Defense 55% 55% 55% หมดเลยโคตรเฟี้ยวนะฮะนั่นแหละประมาณนี้สำหรับโกคูบู ตัวแจกฟรีตามปีนะแนะนำนะครับทำเก็บไว้เลยทำเก็บไว้ห้ามพลาดเด็ดขาดทำเก็บไว้นะเพราะว่ามันเหมาะแล้วแบบมันหนึ่งตัวคุณมีในดีเป็นคอลเลคชันหนึ่งตัวแล้วก็ใช้งานได้จริงโอเคด้วยนะครับอันนี้แนะนำให้ทำไว้เลยดีมากนะครับห้ามพลาดเด้อใครมีก็ทำไว้เลยถ้าใครขายแล้วก็รอกิจกรรมใหม่ๆตอนปีหน้าหรือไม่ก็โหอีกนานนะถ้าใครพลาดไม่ขายนะครับอันนี้ก็ fail ไป แล้วมันมีให้แลกไหมผมขอดูก่อนมันมีให้แลกไหมตัว5ปี มีปะ เหมือนจะไม่มีไหม มีหรือไม่มีอ่ะดูก่อนนะเพื่อความชัวร์นะครับ ไม่มีนะมีปะไม่มี <laughs> ถ้าใครเอาไปขายทิ้งนะ fail ไปนะแต่ถ้าใครขายทิ้งแล้วยังมีอยู่4ตัวเนี่ยบทเส้นทางครบเนี่ยยังโอเคอยู่ยังสามารถหาปุ๋ยมาอัพให้ตัวนี้ได้นะแต่จริงๆถ้าคุณแบบ หามาครบเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาปุ๋ยมาคุณเอาตัวนี้มาอัพเลยจะได้ครบพอดี14ตัวนะครับนั่นแหละ นะ นั่นแหละก็ อย่าลืมทำแล้วกันอันนี้ก็มาส่งงานให้ทำเล่น <laughs> นะสนุกเหมือนกันแหละตัวนี้เล่นได้โอเคเลยใช้ได้มากนะครับก็โอเคนั่นก็โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกมาได้เลยนะคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย